แม่เดินไปฟังแม่ไปคนหันมามองเต็มเลย <laughs> ใช่เขาคงแบบว่าอ่ะเธอปิดก่อนก็ได้มั้งเกมเธอไปซื้อของก่อนก็ได้มั้งเธอจะพาแม่ไปเดินตลาดด้วยหรือยังไงก่อน <laughs> โอ้เธอฉันเคยไปไลฟ์อ่ะฉันเคยไปไลฟ์งานแม่และเด็กงานหนึ่ง นะคะเนาะฉันไปไลฟ์แล้วคือฉันจะบอกเลยว่าฉันเหมือนแบบเป็นตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรก่อนเพราะว่าโดยเดิมทีเป็นคนที่พูดเบาไม่เป็นนะคะ <laughs> หมายถึงว่าแต่ถ้าสมมติว่าพูดกันแบบอย่างเงี้ยเบาได้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่งานปุ๊บนะคะกล้องมาแพลนมาที่หน้าปุ๊บนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะนะคะเนาะแล้วก็คือว่าลืมตัวนะคะว่าว่าหน้าที่แห่งนั้นนะคะนั่นก็คือเมืองทองธานีนะคะเนาะแล้วก็คือแบบว่าเอิร์กอักขั้นสุดนะคะเนาะคนก็แบบมองแล้วคนก็เอากล้องนะคะมาถ่ายคือคือคือเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบพูดเกมเธอไปซื้อของก่อนก็ได้นะแม่ว่า <laughs> ขอบคุณนะเออแล้วก็คือแบบว่าเสียงก็คือดังอะไรเงี้ยคนก็คือมองอะไรเงี้ยนะคะเนาะแต่ว่าไม่ได้เราปฏิบัติงานในหน้าที่มองมองไปเลยค่ะคุณแม่คะนะคะซื้อของลูกค้าด้วย <laughs> นะคะแบบนี้เป็นต้นอ่านะคะ